สวัสดีครับพี่น้องครับมาเบิ่งว่าโคมสี่หมื่นหาครับโคมนี่ครับ ใหญ่หนาครับพี่น้องครับ ถ่ายสูงร้อยสี่สิบบวกครับ ลูกเพิ่นเป็นลูกวีโก้สองล้านครับวัยสามเดือนครับพี่น้องครับ ย่นย่นนั่นหนาครับถ่ายใหญ่ครับ พี่น้องท่านใดสนใจครับกะโทรมาครับงัวเป็นตะเลี่ยงครับโคมนี่ครับ แม่โพนดีครับหนาอ่างลึกแข้งขาใหญ่ครับ เล่มหญ้าก็ดีครับ กีบเล็บขอเท่าก็งามครับ บ่มีปัญหาครับบ่ดื้อบ่ซนครับ ใส่ใหญ่อย่างหนาครับพี่น้องครับ ลูกเพิ่นครับอุ้ยครับวัยสามเดือนครับ ต่างข้อย่นย่นเลยครับลูกสาวครับ วีโก้สองล้านครับตัวนี้ครับ กกหางใหญ่ๆครับเพศสีดำๆครับ วัยสามเดือนพอดีเอาไปเฮ็ดเขาครับพี่น้องครับรุ่นนี้ครับ พอดีเฮ็ดเขาเลยครับ เปิดไว้สี่หมื่นหาครับพี่น้องครับงัวเป็นตะเลี่ยงครับ งัวเชื่องนิสัยดีครับทั้งแม่ทั้งลูกครับนิสัยดีครับ ผลนะครับ แข้งขาใหญ่ครับ กินห้ำก็เก่งครับกินเฟื่องก็เก่งครับ บ่ดื้อแล้วก็บ่ซนครับพี่น้องครับแม่นมกะซีเต้าครับ หนาฮึกๆครับพี่น้องครับ เพิ่งได้ลูกตัวที่สามครับเป็นลูกวีโก้สองล้านครับตัวที่สามครับ หน้าขาติดโบสครับนมซีเต้าครับลำโตยาวดีครับสดดีครับโคมนี่ครับ ไผได้ไปรับรองว่าคุ้มค่าคุ้มราคาครับพี่น้องครับนาเลี้ยงแห้งครับ ขึ้นทุนไว้ขึ้นกำไรไว้ครับโคมนี่ครับไผหางัวเลี้ยงครับ โคมนี่ครับแนะนำเลยครับบ่าวตึงแนะนำเลยครับโคมนี่ครับ เลี้ยงง่ายครับสดดีครับ กินหญ้ากินเฟื่องเก่งครับนมซีเต่าแข้งขาประกันให้คือเก่าครับสิบห้ามือครับ ลูกสาวหนานะครับตัวจริงหน้าหนาครับ แต่บ่ขึ้นกล้องปานใดครับ แม่อ้างดีแห้งครับ อ้างดีแข้งขาใหญ่ครับนมซีครับเพศดำครับ คาดว่าอีกบ่โดนแม่เพิ่นก็สิขึ้นครับพี่น้องครับ พี่น้องทางไกลทางไกลครับสนใจก็โทรหาบ่าวตึ๋งได้เด้อครับโคมนี้ครับ สนใจโทรหาบ่าวตึ๋งได้ครับโคมนี้ครับ โอ้ยอ่อนซ่อนลูกเพิ่นครับ หนาๆย่นๆแม่โครงสร้างใหญ่ๆครับสี่หมื่นห้าเท่านั้นครับพี่น้องครับ แบบถูกครับแบบถูกครับ งัวจานราคาหกหมื่นกว่าครับเหลือสี่หมื่นห้าครับพี่น้องครับ ฝ่าวจับจองเป็นเจ้าของได้ครับฝ่าวตัดสินใจด่วนนะครับเด้อเห็นคลิปนี้แล้วครับ รับรองว่าพี่น้องบ่ผิดหวังครับสำหรับโคมนี้ครับ แม่โครงสร้างใหญ่ๆหนาๆแนวนี้ครับ กินเฟื่องก็ดีครับ เดี๋ยวไปถ่ายตอนเพิ่นกินเฟื่องให้เบิ่งครับ เบิ่งด้านหน้าครับบัดนี้ครับ ลูกสาวงามงามครับพี่น้องครับ หนังหนาๆครับหลังเป็นข้องหลังแตกแล้วครับลูกสาวครับ ลูกสาววีโก้สองล้านครับพอดีเอาไปทำเขาเลยครับพี่น้องครับ ไปนี่ทำเขาให้เพื่อนเลยครับ เพื่อจะได้อัปเกรดราคาขึ้นมาครับ โอ้ยน้ำรางสวยครับลำตัวยาวๆครับลูกสาวครับ ยาวอัดลาดครับหนาเป็นหนาครับ ใหญ่แท้แน่นอนครับลูกสาววีโก้สองล้านครับ งัวเชื่องนิสัยดีนะครับเด้อบ่ดื้อบ่ซนครับ สนใจโทรมาครับ อยู่บ้านนาหว้าครับอำเภอปทุมราชจังหวัดอำนาจเจริญครับ สวัสดีครับผม